เรามาตามเก็บฐานน้ำกันจะบอกว่าฐานน้ำเนี่ยสนุกไม่แพ้กับฐานบกกันเลยทีเดียว
เพื่อนก้าวเราก้าวครับก้าวพร้อมๆกัน ตำแหน่งอยู่ไม่นานครับอยากเป็นตำนานไหมครับ มาดูที่สาม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการ Fit ค่ะ
ฟิตค่ะลิสาค่ะ
มีนค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันที่
อืม
The Pine Resort ผจญภัยใกล้กรุงเทพนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรามาตามเก็บฐานน้ำกันจะบอกว่าฐานน้ำเนี่ยสนุกไม่แพ้กับฐานบกกันเลยทีเดียว
อ่า
แล้วก็เหมือนเดิม เราจะมีการแข่งขันกันตั้งแต่ด่านแรกเลย มาดูกันว่าในฐานน้ำเนี่ยริสาจะแพ้อีกหรือเปล่า
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นฐานน้ำเราก็ต้องมาสวมเสื้อชูชีพเพราะฉะนั้นชูชีพมาค่ะ
อืม อ่า ตอนนี้เสื้อพร้อมแล้ว คนพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ก็มาเจอกับพี่บอลคนเดิมนะคะพี่บอลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในฐานแรกของเรา Bamboo Love วิธีการเล่นเนี่ยคืออะไรคะ Bamboo Love
ฐานนี้จะเน้นเรื่องของความสามัคคี
โอ้ย
นะฮะใครเป็น buddy กันเนี่ยทีนี้จะได้มาลองใจกันแล้วว่าไว้ใจเพื่อนและเพื่อนไว้ใจเรามากแค่ไหน นะฮะ แต่ละฝ่ายจับแบบนี้ครับเป็นการประคองตัวเองและประคองเพื่อนไว้นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ค่อยๆเดินลงไปครับ
อืม
โอ้
โอ
แบบนี้
แล้วอันนี้มีไว้ทำอะไรคะ
้
อันนี้มีไว้ดึงเชือกกลับครับ อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยว
นะฮะเราจะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
แล้วหนูสามารถดึงได้ไหมคะ
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆจนสุดอีกฝั่งหนึ่งแค่นี้นะฮะอ่าสำหรับฐานนี้นะครับยังไม่มีเก็บคะแนน
แขนแขน โอเคค่ะ
อ่า
นะฮะฐานหน้าค่อย
อืม
แรงจังเจ็บเจ็บ
ว่ากันนะครับ
อ่าฐานหน้าก็ไม่รู้ฐานนี้รักกันไว้ก่อน
อ่า
ค่ะได้ค่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ สามสองหนึ่งมาครับ ค่อยๆครับค่อยๆก้าวฮะ เพื่อนก้าวเราก้าวครับก้าวพร้อมๆกัน สไลด์ข้างมาครับสไลด์พร้อมๆกัน อ่าค่อยๆมาฮะขึ้นที่สูงแล้วนะ
เป็นไงบ้างลิสา
มีความสามัคคีเพิ่มขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์อะ
ที่รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามาก
ใช่ แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้น้องมี
จริง รู้สึกรักเพื่อนมากขึ้น เป็นไงบ้างคะโค้ช
อ่ะโอเคครับผมนะฮะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านที่สองแล้วค่ะ นั่นก็คือ body balance นั่นเอง
ใช
วิธีการเล่นนะครับง่ายๆฮะเดินไปตามท่อนไม้นะครับโดยด้านบนเราจะมีเชือกให้จับ
่ อ่า
แค่นั้นเองส่วนใครจะตกน้ำหรือไม่ตกขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวเองใช้เวลาน้อยที่สุด
อืม
อ่า
นะฮะรับไปเลยสามสิบคะแนน นะฮะส่วนอีกคนนึงครับไม่ต้องกลัวนะฮะเรามีคะแนนปลอบใจให้นั่นคือสิบคะแนน
สิบคะแน
อ่าสิบคะแนนอีกแล้ว
น อีกแล้ว
ฉะนั้น ฐานนี้วัดอยู่กับเวลานะครับผม
กัน
จับตาดูให้ดีเพราะว่าเราจะผ่านไปแบบ
ถูกต้อง
เลยค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
ไปเลยค่ะ
มาครับ ค่อยๆมาครับ ปล่อยเชือกเส้นนู้นเลยค่อยๆจับเชือกเส้นนี้มาครับ นี่แหละฮะช่วงเวลา balance ตัวเองฮะ เดินมาอีกหน่อยครับเดินมาอีกฮะ
เดี๋ยวหนูต้องไปยังไง
เดินมาครับ
หนูต้องไปยังไงอะ
เดินมาอีกครับขยับเท้ามาฮะขยับขามาด้วยฮะ ฮะ ตัวมาด้วยครับ อ่ะขวาเชือกเลย
เดี๋ยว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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อีบอลยื่นมือมาหน่อย
มาครับ โอเค สามสองหนึ่งมาครับ
สอง เออนิ่งเวอร์
นิ่งมากเลยฮะ
นี่ค่ะ เข้าใจเข้าใจเราเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน ลงไปให้มันจบจบ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานครับอยากเป็นตำนานไหมครับ เดินมาอีกก้าวหนึ่งครับมาเดินมาขวาครับ โอเค เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็
ตื่นเต้นมากใจตุ้มๆต่อมๆอ่า
เดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนนะครับทำเวลาไปเท่าไหร่น้องมีน
คนแรก
นะฮะคนแรกเลยแหมทำเวลาไปดีมากนะครับ
อืม
หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาที
อ๋อ
นะสำหรับน้องลิสานะครับทำเวลาไปทั้งสิ้นอ่ะอย่าเพิ่งดราม่าฮะไม่ได้ประกวดมงกุฎนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ทำเวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าวินาที
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปฐานต่อไปกันความสนุกจะยิ่งทวีคูณมาก
ได้เลยค่ะ
อ่
ยิ่งขึ้น
มีสนุกกว่านี้ตื่นเต้นกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
า
ถูกต้องครับ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ ด่านนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่บอล
ชื่อว่าสกายฮอคครับ
อ่า
สกายฮอคอ่ะ
น้องๆจะเห็นนะครับเราจะมีเบาะสีส้มนะฮะเบาะสีส้มตัวนั้นนะครับเราจะเป็นจุด
ค่ะ
landing ลง
ค่ะ
อืม
นะฮะวิธีการ landing ในท่าที่ถูกต้องคือเอาก้นตัวเองลง
อ่า
อ่า
เหมือนที่เราโดด zipline เห็นไหมฮะก่อนจะลงเราต้องเหยียดขาไปข้างหน้าเช่นเดียวกันครับก่อนจะลงเราก็ต้องเหยียดขาไปข้างหน้าเพื่อให้ก้นของตัวเองลงนะฮะถ้าเอาก้นลงไม่ได้
อ่า ค่ะ
ลงในท่าคานเข่าครับ
อืม
เกร็งข้อเข่าข้อเข่าให้ดีสำหรับคนที่ลงตรงเบาะได้รับไปเลยสามสิบคะแนน
อืมค่ะ ว้าว
นะคนที่ไม่ได้ลงได้ที่สิบ
อ่าสิบคะแนนเหมือนเดิม
พร้อมแล้วไปครับ
ไปเลยค่ะ
วิธีการจับครับจับให้พอดีกับไหล่ของตัวเองความกว้างของไหล่เท่าไหร่จับเท่านั้นนับหนึ่งสามแล้วกัน นะฮะ
หนูก็ไม่พร้อมอยู่ดีอ่ะ หนูต้องว่ายน้ำไปไหนอ่ะ
โอเคฮะ อ่ะ
ไปก่อนได้ปะ
เกิดการสลับตัวเกิดขึ้นนะคะมีใครสลับอีกไหมคะตอนนี้
ไม่มีแล้วค่ะไม่มี มีสู้ๆนะ
กลัวความสูงไหมครับ
กลัวค่ะตอนนี้
สาม
ยัง โอเค
กระโดดที่สามนะครับ
ก็คือทิ้งขาตรง
ครับ พร้อมนะครับ หนึ่งสอง
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกน้ำเย็นสบายดีไหม
วันนี้เรามาทำอะไรนะคะเรามาทำอะไรนะคะ เรามาผจญภัยไงเออ
เออผจญภัยไง
แล้วมินว่าไงคะมินเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกร้อนๆนะคะแบบอากาศร้อนจังแต่ก็อยากโดนน้ำ <laughs> เอาเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เมื่อกี้เห็นแล้วนะฮะผู้ชนะของเราคือน้องมีนนั่นเอง
ค่ะ
นะ
สวยๆเลยขึ้นมาสวยๆเลย
ถูกต้องนะฮะรับไปสามสิบคะแนน
ว้าว
นะสำหรับน้องลิสานะครับรับไปสิบคะแนนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในฐานต่อไปนะครับภารกิจสุดท้ายนั่นคือ
แน่นอนค่ะ
Buddy Love
ว้
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะไป
าว
มีเลิฟอีกแล้ว
ดูกันถูกต้องฮะ
ชื่อดูน่ารักน่าจะ soft ๆเนาะ Buddy Love soft soft ไม่ soft ไปดูกันเลยค่ะ
อ่า soft ๆครับ ถูก ครับผม
มาถึงด่านสุดท้ายของเราแล้วนั่นก็คือด่านอะไรคะพี่บอล
Buddy Love ครับ
Buddy Love นั่นเองนะคะ
ต้อง วิ่งไป
วิ่งนะคะวิ่ง
วิ่งไปอย่างเดียวนะฮะผู้ที่ชนะนะครับรับไปเลยห้าสิบคะแนน
ว้าว
คนแพ้ไม่ต้องเสียใจนะฮะรับไปยี่สิบคะแนน
แพ้เลยได้ไหม ยี่สิบคะแนน
อ่าเดี๋ยวเรามาวัดกันที่ฐานสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ไปลุยกันเลยค่ะ
สามสองหนึ่ง go ไปต่อครับวิ่งไปวิ่งไปห้ามคานห้ามเดินครับวิ่งไป วิ่งไปครับวิ่งไปฮะ วิ่งต่อครับวิ่งต่อ ไปต่อครับ
ขอไม่วิ่งนะ
ไปครับไปฮะ ไปครับวิ่งครับวิ่งครับ เมื่อกี้ ใครเข้าเส้นชัยครับ น้องลิสารับไปห้าสิบคะแนน
ว้าว
นะส่วนน้องมีนนะครับรับไปยี่สิบคะแนนฉะนั้นคะแนนรวมทั้งหมดนะครับสำหรับ่
ใช
น้องลิสาได้ทั้งหมด
ว้าวแย่จัง
รวมสี่ฐานนะฮะเจ็ดสิบคะแนนครับผม
อุ้ย
สำหรับน้องมีน
เต็มห้าร้อยนะคะ
อะอะไรนะฮะ
เอาไม่ใช่
นะสำหรับน้องมีนนะครับได้ไปทั้งหมดแปดสิบคะแนนนะฮะ
ว้าวได้เกรดสี่นะคะเนี่ยแปดสิบ
The Winner ของเรา
กันแค่สิบ
คะแนนเนี่ยเกรดสี่เลยนะคะอ่า
ถูกต้องครับ นะ The Winner ของเราคือน้องมีนนั่นเอง
ต้องค่ะเย
นะ ยิน่ดีด้วย
วันนี้ก็สนุกสนานใช่ไหมเป็นไงลิสาความรู้สึกวันนี้
ก็สนุกสนานนะคะ รู้สึกว่ามีทั้งมิตรภาพ มีทั้งศัตรูแล้วก็เป็นมิตรภาพกันแล้วก็เป็นศัตรูกันอีก
อืม ถูกต้องแล้วก็เป็นศัตรูกันใหม่ที่สำคัญครูที่นี่เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากดูแลเรื่องความปลอดภัยดีเยี่ยมมากเล่นได้แบบหายห่วงเลยครูบอลฝากสถานที่เลยค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นฐานบกฐานน้ำนะครับของ The Pine Resort ครับผจญภัยใกล้กรุงเทพมีฐานให้เลือกเล่นมากมายนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นทุกฐานก็ได้นะฮะเอาที่ทุกคนอยากสนุกสนานจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์
อืม อืม ใช่ อืม
นะครับหรือจะมาเป็นครอบครัวมาเดี่ยวผมก็พาเล่นแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ
The Pine Resort ยินดีต้อนรับครับ
เย้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานโนริสาแต่ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วเนาะส่วนในเทปหน้าเนี่ยพวกเราจะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการ
ครับ ครับ
ฟิตค่ะ
ฟิตค่ะทางช่อง RUSH Stories
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย